สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีสิมาอัปเดตสวนผักแม่จีเด้อพี่น้อง นี่คือสวนผักแม่จี สวนที่ว่ามันหกๆ ตอนนั้นแม่จีเสียหญ้าเมี้ยนว่าสิปลูกเครื่องใส่พี่น้องเอ้ย ก็ปลูกใส่แล้วเด้อพี่น้อง แม่ปลูกหมากสาลี อันนี้ผักหอมหนามหอมเปรย์งามงามพี่น้องเอ้ย เป็นดอกเมิดกินนำบ่ทันนี่ ผักแม่จีเด้อจ้า ผักหอมเปรย์หอมหนาม ยังบ่ได้ขยายออก เพราะว่าแม่จียังสิหาแนวมาปลูกตื่ม ตอนนี้ก็บรรยากาศ ตอนนี้ก็เช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าก็บ่เช้าปานใด สวยแล้ว ซุเพิ่นไปโฮงเฮียนหมดแล้ว กกดอกไม้แม่จีบ่หลายปีนี้ มีแต่สามสี่ต้น ตัวพุ้นกำลังเกิดกำลังใหญ่พี่น้อง อันนี้กกกล้วย กล้วยพะโล้ กล้วยหน่วยส่ำแขน ปลูก พ่อแอปลูก ออกลูกหลายหลายพี่น้อง อันนี้กล้วยสุกเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้กล้วยสุกเขียว กล้วยสุกเขียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กล้วยพะโล้ อันนี้คือต้นสาลี แม่จีปลูกเมี้ยน งามบ่จ้า จะได้ก็ได้กินหมากนะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง กล้วยอันนี้ก็ออกยอดออกหน่อเลยเด้อพี่น้อง ออกหวีออกหมากสุดเลย บ่มีปีเด้อพี่น้อง สุดจิ๊บกิ๊บ บ่ได้ตัดปีเพิ่นออกเด้อ บ่มีปีกล้วยเครือนี่ แบบสุดแบบนี้เลย อันนี้เฮ็ดหมากล่ะ กล้วยพะโล้ ก็กล้วยบ่มีปีเด้อพี่น้อง ออกสุดหมากแล้วก็สุดบ่มีปีเลย อันนี้ก็มีเครื่องปลูกเมื่อกี้ก็มีหัวสิงไค มีกกมันต้น ใบตะเภา ผักหอมเปรย์ ผักขม ผักอีตู่ เมื่อกี้ปลูกเมี่ยน ก็มีเสริมสะระแหน่เด้อพี่น้อง นี่เสริมสะระแหน่ เอาเมี่ยน บ่ได้เด็ด เอาเมี่ยนขยาย บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย สิขยาย อันนี้ก็เป็นข้างๆ นะพี่น้องเด้ ต้นหมากบวบ เครือหมากบวบ นี่ เครือบักใหญ่แล้วบ่จ้า อันนี้คือเครือหมากบวบเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมันเด้ ให้มันขึ้นตามลำ เพิ่นเฮ็ดข้าง แล้วก็แม่จี้ก็ปลูกอันนั้นใส่นำ ปลูกผักทองเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันเกิด ผักทองไปเอามาแต่ท่าเดื่อ ยังบ่ได้เกิด ว้า ยอดหมากบวบงามงามพี่น้อง นี่หลายยอดแล้ว ยอดหมากบวบ เริ่มออกดอกกันนะก็ได้กินเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือกกหมากสาลีแม่จีปลูกเมี่ยน ชมสวนน้อยๆ สวนบ่ใหญ่เด้อจ้า สาลีปลูก อันนี้คือทูนนะพี่น้อง ทูนเขากินกับ ตำบักหุ่ง นี่ ปลูก เมื่อกี้ขยายมาแต่หัวกันไดเฮือนครัวเมื่อกี้พุ่นละ มาปลูก มาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ก็ข้างหมกบวบ เครือหมกบวบ เจ้านักกะมะอาณาพักทองเกิดเมื่อกี้ปลูกผักทองใส่น้ำด้วยพี่น้องนะ นี่ รีวิวสวนหน่อยให้ FC เบิ่งก่อน มันฮาซิมาคูนต้น สาลีได้พี่น้องเสียหญ้าออกแล้วก็คูนต้นขึ้น ผักอันนี้ก็มันเกิดเองเด้อบริปลูกอันนี้ผักกาดนี่พี่น้องเอ้ย นายเพิ่นเฮียนะมื้อนี้แหละเพิ่นปลูกมันเกิดเองเพิ่น นี่เมื่อกี้สิมาคูนกก สาลีต้นสาลีเด้อพี่น้อง ติดตามไปนำ สบายดีพี่น้องเสียหญ้าก่อนเด้อพี่น้องก่อนสิคูนต้นมันเราต้องเสียหญ้าก่อนอยู่นี่มันสุ่มพี่น้อง อันนี้โบแมนบอนเด้อ โบแมนทูนพอพิษบอน เราต้องเอาออกก่อน อันนี้มัน ต้องเอาออกอันนี้ โบแมน ออกไม่หัน ต้องเสียหญ้าซะก่อน ผักอันนี้เพิ่นเกิดเองผักอันนี้นะ ตะกี้โฮกข่าวยางข่าวก็บ่ได้ เมื่อกี้ลกทุกวัน ปลูกสาลีนี่เอามาแต่บ้าน ลูกไผ่เอามาแต่บ้านหาดนะคะ คูนต้นมาใกล้ซับ ใกล้เขามาซับ ย่านเพิ่นล่ม คูนขึ้นสิได้คูนคือกันเอาขยะออกก่อน มาเรียกพักลบออกก่อน ลบขึ้นไปกิน เรียกผักกาด ขึ้นไปกินกับแจ่วมะกอกพี่น้องเอ้ย คูนขึ้นแล้วเนี่ย ต้นมันล่ม แล้วก็เสียหญ้าไปนะ เสียหญ้าไปน้ำคูนต้นไปน้ำนะจ้า ตัวนี้ก็แม่จี้ได้คูนต้นขึ้นเลยพี่น้องดิ เอาขี้ดินถมถมถมไปแบบนั้นเลยพี่ ได้หลายเติบถอนหญ้าไปนำ มันหก เมื่อกี้ก็ลกหญ้าไปนำงามงามต้นสลีมึงเฮีย แต่มันมีหญ้า สิลกหญ้าซะก่อนแหละสิคูนน้ำหลังเลยพี่น้อง ตัวคูนก็คูนแล้ว คูนแล้วไปส่วนหนึ่งแล้วยังส่วนหนึ่งเมื่อกี้ก็สิมาถอนหญ้าออกเมื่อสะก่อนจังสิคูนน้ำหลังเด้อพี่น้องเด้อ เสียหญ้าก่อน ทูหญ้าออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวนครัวแม่จี้กับสวนน้อยๆ พอได้กิน ปลูกมักสลีก็พอได้ใหายร้าน กินสิได้กินอยู่บ่ มึงไป ทูก่อน เอาตัดหากมันเราก็ตายเลยพี่น้อง ดินอยู่นี่มันสุ่ม สุ่มบนว่ามันงามก็กล้วยได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกก็กล้วยเต็มทั้งข้าง แดดก็ ห่มกล้วยแน่ แดดก็บ่อยากส่องปานใด เมื่อกี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยากบ่มีขากล้อง ยืมขากล้องนางแสงเดินนี่กะ มาตั้ง ยืมเพิ่นซะก่อน สามซาได้ซื้อหัวกล้อง ให้อ้นน้อยซื้อซอกให้ยังบ่เห็นได้ยังบ่เห็นเพิ่นฝากมาให้ เอาเสียหญ้าแล้วเอากะคูนไปบัดนี้พี่น้อง คันบ่คูนก็ย่านเพิ่นล้ม เพราะว่า ปลูกเพิ่นบ่ได้เลิก คูนขึ้นสูงๆขึ้น ได้หลายเติบเลยพี่น้อง เป็นจังได้พี่น้องสวนมักสลีแม่จีด งามบ่ พี่น้อง เด้แล้วแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิมา เบิ่ง ถอนหญ้าอยู่ทางพี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ผักหอมเปรย์หอมน้ำ งามขนาดต้นท่านนี้เมื่อกี้คูนแล้วเลยเด้อจ้า นี่คูนแล้วเสียหญ้าแล้วเรียบร้อย คูนแล้วเด้อจ้ายังบ่ได้หด กล้วยจิ๋วอันนี้พี่น้องกกน้อยๆนี่ก็ออกหนอ กกกล้วยจิ๋วคลิปนี้มาฮอนี่ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า สบายดี กมักสลี